สวสวัสดีครับ ผมช่องส้มเอเลียนครับ วันนี้จะมาทำเนื้อบ่มเนย นี่ครับ เนื้อที่เราได้มาสองชิ้นคือ เนื้อไทย เนื้อไขมันแทรกเล็กน้อยนะครับ จะมีเส้นอยู่ตรงนี้นะครับ ขั้นแรกเราก็นำมาซับกระดาษทิชชู่ก่อน ซับเพื่อนำน้ำที่ที่เราซับเลือดครับ เพื่อไม่ให้มันมีเข้าไปในเนยครับทำการซับครับ ซับ นี่ครับ ซับ นี่ เราก็เช็ดแบบไม่ให้มันมีน้ำมีเลือดเข้าไปในเนยได้ครับ นี่เสร็จแล้วมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ไขมันจะมีแทรกเป็นเส้นๆเล็กน้อยครับ ไม่เยอะมาก เป็นเนื้อไทย ก่อนอื่นเลยเราต้องนำเนย มาทา ทาชั้นล่างก่อนครับ ทารอง นี่ครับ เป็นการรอง รองก่อน แล้วค่อยนำเนยไป นี่ครับ ขออนุญาตใช้นิ้วนะครับ เป็นตัวช่วย เพราะว่าอุปกรณ์เรายังไม่ครบเท่าไหร่ครับ ในการทำครั้งนี้ แต่ว่าอยากทำครับ เป็นเนื้อไทย เราต้องบ่ม บ่มไว้ สิบสี่ วันครับ แล้วเราจะมาดูกัน นี่ครับ เราทาให้ทั่วรองชั้นล่างครับ ทาให้หนาไว้ ปิดไว้หมดเลยนะครับ ปิดไว้ให้ทั่ว ไม่ให้มีรอยช่องโหว่สักนิดหนึ่งครับ เป็นการบ่มด้วยเนย เนยธรรมชาติ ต้องขอขอบคุณช่อง ช่องพี่เสกถนัดแดกที่ทำโชว์ทำให้ดูนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำเนยนำเนยมาทาให้ทั่วนะครับ มาทาให้ทั่วและให้หนาเข้าไว้นะครับ บนเนื้อของ นี่ครับ เราทาเลยครับ ทาให้ทั่ว ปิดให้ทั่วหมดครับ เป็นการบ่ม อาจจะผิดพลาดบ้าง หรือไงไม่รู้นะครับ นี่ครับ ต้องใช้นิ้วช่วยครับ เพราะว่าเนยมันจะแข็งนิดนึง นี่ครับ ครับสักครู่ครับ มันอาจจะแข็งนิดนึง เพราะว่า เรา เราต้องทำให้ให้อ่อนตัวก่อน เนยมันแข็งมากจริงครับ แช่แช่ช่องฟรีซไว้ ช่วงนี้แดดมันแรง ช่วงนี้ก็ออกออกไปไหนต่อไหน ใส่แมสกันด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นการ ละลายเนย แล้วเราจะมาดูกัน ถ้าครบแล้ว นี่ครับ เป็นการละลายเนย นี่ครับ เราต้องปิดให้หมดนะครับ เพื่อไม่ให้มีรอยเลย ตามที่ ดูมานะครับ ที่ศึกษามา เป็นการบ่ม การสูญเสียจะน้อยลงหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เราจะทาให้ทั่ว ชโลมเนยให้ทั่ว นี่ครับ เรา เราก็จะปิดให้ทั่วหมดเลย ไม่ให้มี การโชว์ การเป็นช่องอากาศสักนิดเดียวก็ไม่มีครับ เพื่อป้องกันการสูญเสียที่น้อยที่สุด แล้วเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง การ เนื้อบ่มเนยนะครับ หลายคนไม่ชอบ มันเป็นการ กรรมกรรมวิธี ในการทำครับ
พี่ว่าทำอะไรเลย ทำมัน
นะครับ
เร็ว
อ่า เราจะมาดูกันนี่ครับ นี่ แล้วที่เหลือเราก็เป็นการแต่ง ให้ทั่วนะครับ เราจะมาดูกันนะครับ แล้วจะเป็นยังไงเรามาดูกัน พอครบสิบสี่วันแล้วเราจะเอาเข้ามาดู เราจะมาดูกัน สำหรับสายเนื้อจริงๆครับสายสายเนื้อที่ชอบเนื้อการ กิน ที่ อาจจะใช้เวลานิดนึง เป็นการบ่ม เพื่อเก็บ นะครับนี่เสร็จแล้ว
หมุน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 ให้ดู
นี่ครับ เป็นการ
หมุนด้วยหมุนด้วยเออ
นี่ครับ จะจะมองเห็นว่าไม่มีช่อง ที่สามารถมองเห็นเนื้อเนื้อได้เลย เป็นการปิด การบ่ม ใช้เนยควบคุมครับ แล้วเราจะมาดูกันว่า มันจะผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง ถ้าชอบกดถ้าชอบกดไลค์ถ้าไม่ชอบ กดดิสไลค์นะครับฝากกดติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ